ก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับเนาะ มาพบกับนกรทัพราชคือเก่าพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube นะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมา ดักหนูพี่น้อง กับเล็กเหมือนเดิมนะพี่น้องเนาะนี่ กับเล็กเนาะแล้วก็ เหยื่อเดิมพี่น้องตามเหยื่อเดิมพี่น้อง วันนี้ ก็มาดูรอยกินรอยกล้วยกันเลยพี่น้องว่าจะมีตัวมีแต้มไหมวันนี้ ฝนจะตกพี่น้อง ฟ้าร้องฮึมฮัมฮัมอยู่ นี่ประมาณนี้เนาะ ไปดูร่องรอยกันพี่น้อง ว่าจะมีรอยหนูกล้วยกินหรือเปล่าพี่น้อง นี่ ไม่รู้ว่าจะมีตัวอยู่หรือเปล่าพี่น้องนี่ ขี่มันเนาะพี่น้องนี่ ขี่เก่าๆพี่น้องแต่นี่ โอ้รูล่างนะพี่น้อง รูล่างไม่มีตัวหรอกเอาได้ไปดูบอลใหม่พี่น้อง นี่คือรอยเท้าเก่าๆพี่น้อง สมมติหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวหนึ่งเนาะตัวนี้ สมมติหรือเปล่าพี่น้อง ไม่รู้คือกัน ทางก็คือไม่มีรอยวิ่งรอยอะไรเลย รอยขี่พี่น้องขี่เก่าๆเนาะ ไม่รู้มีตัวหรือเปล่า รอยขี่เก่าๆพี่น้อง นี่ครับผม เอา มาดูกันต่อพี่น้อง จะมีรอยวิ่งหรือเปล่าโอ้ ไม่มีรอยเดินเลยพี่น้อง ขี่เก่าๆเนาะตรงนี้ก้อนก็ได้ไปแล้วพี่น้อง นี่ นี่รอยขี่เก่าๆพี่น้อง พี่น้อง โอ้ตรงนี้พี่น้อง อยู่แน่นอนพี่น้องนี่ตรงนี้ อยู่แน่นอนพี่น้อง เอา เดี๋ยวเขาดูฝั่งนู้นพี่น้อง ดูทุกคนขับไปดูฝั่งนู้นก่อนพี่น้อง อยู่ไหมพี่น้อง แต่ว่า มีรอยกุยพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง เฮ้ยมันอยู่แน่นอนเลยพี่น้อง เอาแล้วคนจะดักตรงนี้เลยพี่น้อง หลังนึงเนาะ พี่น้อง นี่ครับผม เอาไปใส่กันครับผม ลมแรงด้วยพี่น้องจะตกมาพี่น้องเนาะไม่รู้นครจะดักได้กี่หลังเนาะพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตไปใส่ก่อนพี่น้อง พี่น้องก็ เหมือนฝนจะตกพี่น้องลมแรงมากเลยแล้วก็ขออนุญาตขอตัวไปดักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไม่รู้จะใส่ได้กี่หลังเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันพี่น้องอ่ะแล้วก็ขออนุญาตขอตัวไปใส่ก่อนพี่น้องไป ก็ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆแล้วพี่น้องเนาะ มาพบกับนกรทัพราชคือเก่าพี่น้องหาอยู่หากินผ่านช่องทาง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็ มาดูสภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้อง เสียงนกเสียงกาพี่น้อง แล้วก็ สำหรับการดักกับเล็กเมื่อวานนี้พี่น้องแล้วก็กระดักไม่หมดแล้วพี่น้องเหลืออยู่ เหลืออยู่หลายหลังอยู่พี่น้อง ฝนมันตก ฟ้ามันครึ้มเนาะพี่น้องเหมือนเหมือนเหมือนฝนมันจะตกเนาะพี่น้อง แล้วก็เลยดักไม่หมดแล้วก็ที่หาดักมันก็หายากด้วยพี่น้อง เดี๋ยวไปรุ่น ที่ดักกันไว้เมื่อวานนี้พี่น้อง เอาไปกันเลยครับผม อ่ะพี่น้อง ไปดูหลังแรกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หลังเมื่อวานนี่ ที่เราดักกันเมื่อวานนี่ตอนก่อนฝน ฟ้าครึมๆเนาะพี่น้องเนาะ ลมแรงๆจะมีตัวไหมพี่น้อง โอ้ เหี่ยวเลยพี่น้อง นี่ รอยแทะมันอยู่นี่เหียนหมดเลยแต่ไม่รัดพี่น้อง น่าจะเป็นหนูซิงหนูน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง ไปรุ่น หลัง ต่อไปพี่น้องขอบสระเนาะพี่น้อง แล้วก็ดักไว้สี่หลัง ไม่รู้จะเป็นยังไงเด้อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา ไปดูกันพี่น้อง ฝนฟ้าก็จะตกเมื่อวานนี่ โอ้ หลังแรกก็เงียบปิดเลยพี่น้องโอ้ โอ้ก็ดักไปนู้นพี่น้อง คนดักไว้หลังแรกเงียบกริบเลย เอาไปดูหลังต่อไปพี่น้อง เดี๋ยวจะลงไปดูถ้ามันถูกนะพี่น้อง โอ้ หลังสองก็ เงียบกริบเลยพี่น้อง ไม่โดนพี่น้อง เอาเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ ขอบซ้าเลยสี่มุมเลยพี่น้อง แล้วก็นักไว้เนาะ ไปไปดูกันพี่น้อง จะมีพ่อได้รุ่นไหมพี่น้องเอ้ย มันหมดแล้วนี่ พี่น้องก่อนนะเอาไปหลายตัวอยู่ดิรอบนี้ โอ้ พอได้รุ่นไหมพี่น้อง อุ้ยโอ้ยครับดีดพี่น้อง หลังนี้ครับดีดแต่ไม่อยู่พี่น้อง เอา ไปรุ่นหลังนู้นก่อน คอยลงไปเก็บพี่น้อง คอยลงไปเก็บทีเดียวพี่น้อง โอ้ครับดีดอยู่พี่น้อง แต่ว่า มองเห็นแต่กลับเนาะ น่าจะมีอยู่ หลังนู้นก็มีอยู่พี่น้อง โอ้หนูก็ดักไว้เนาะ เอาขออนุญาตลงไปเก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวไป รุ่นหลังต่อไปเนาะ ไม่อยู่แล้วพี่น้อง อ่ะพี่น้อง นครคิดว่าไม่โดนพี่น้อง อยู่เฉยพี่น้อง <laughs> เอ้า นครคิดว่าไม่โดนพี่น้อง กลับมาลัดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เข้ามายากพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่นครเฉยดูพี่น้อง นี่นี่พี่น้องนี่ โดนเฉยพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ เอา เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันทีเดียวเนาะนคร ขออนุญาตจัดการพี่น้องนี่ มองเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม เดี๋ยวค่อยไปสรุปทีเดียวพี่น้อง แล้วก็ขออนุญาตจัดเก็บก่อนพี่น้อง โอ้ยนครคิดว่าไม่โดนพี่น้อง พี่น้อง ไปดูกันครับผม ไปลุ้นกันต่อ โอ้ย เงียบกิ๊บเลยพี่น้อง นี่ คนรักไว้นี่พี่น้อง เอา ไปลุ้นกันต่อแล้วต่อไปเนาะจะมีตัวมีแต้มให้นครเพิ่มอีกหรือเปล่าพี่น้อง ไปครับผม นี่นครก็ดักไว้ตามขอบสระนี่เนาะพี่น้องเนาะ หมายก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อ่ะไปไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ลุ้นกันเลยพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง โอ้เรียบร้อยพี่น้องนี่ นี่ครับผมเป็นปลาขำพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง นี่ เอาแล้วก็ขออนุญาตจัดการพี่น้อง เนาะเป็นปลาขำพี่น้อง ไปดูกันครับผม โอ้พี่น้องเรียบร้อยเลยครับผมนี่ อือ โอ้โหพี่น้อง เพิ่มแต้มมาแล้วครับเอาเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องเออเดี๋ยวมาปลดกัน แล้วค่อยมาดูนะพี่น้องเนาะ โอ้ย เต็มเต็ม เต็มเต็มพี่น้อง โอ้โห โอ้โหดักไปเลย พี่น้อง เต็มสามเนาะ <laughs> เต็มเต็มเลยพี่น้อง นี่ โอ้โห จอดครับผมเต็มสาม เอาก็ หมดแล้วพี่น้องแล้วท้ายแล้ว เดี๋ยวมาสรุปผลงานกันเลยพี่น้องทีเดียวเลยเนาะ อ่ะพี่น้องมันก็จะติดถนนเนาะเสียงรถวิ่งนิดนึงเนาะพี่น้องเอา ครับเล็กสรุปผลงานวันนี้พี่น้อง สามแต้มพี่น้อง นี่ สามแต้มเนาะพี่น้อง เป็นหนูพุกสองเนาะพี่น้อง แล้วก็บักหำตัวหนึ่ง นี่พี่น้อง สุดยอดครับผม เอาแล้วก็ วันนี้ก็ถือว่ามีตัวมีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตอำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่พี่น้อง ครับผมสวัสดีครับ ไอ้ อี โอ้ ดับตับหมด หนูสามตัว